ทักมันก็ไม่หันหน้าออกมา แม่แอบมอง เป็นไงดีขึ้นยัง อ๋อ ยังอึเป็นเละอยู่เลยค่ะ ยังอึเละอยู่เลยนะนี่ที่เห็นนะนี่แม่อ้อมเห็นเองนะ ยังอึเละอยู่เลยอะ ตูดเลอะเทอะหมดเลยอะเนี่ย นี่ตูดเลอะเทอะหมดเลยอะ โอ๊ยตายแล้ว นี่วันที่เท่าไหร่แล้วคะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็คือวันนี้คือวันที่5แล้วนะ มันยังไม่ดีขึ้นนะถามแม่อ้อมนะเนี่ย เปียกหมดเลยอ่ะตูดเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ นี่เขาก็คงเดี๋ยวต้องทำความสะอาดมันเช็ดแอลกอฮอล์มันอ่ะ ว่าไง ฮะไหวไหม ฮะ ฮะ อันนี้แม่อ้อมมองลงไปในถาดนะคะ ที่มองลงไปในถาดนะคือเห็นเลยว่ามันเป็นน้ำอยู่มันยังไม่เป็นก้อนอ่ะ แล้วมันก็ไม่กินอะไรเลยอ่ะเนี่ย มันเป็นหนักมากเลยนะ หมอบอกว่ามันดีขึ้นแล้วเนี่ย แต่แม่อ้อมดูวันนี้นะว่ามันไม่นะ ที่เขาปูไม่ปูผ้าไม่ปูอะไรเพราะว่าต้องการให้ฉี่หรืออึมันลงไปที่พื้นนะคะ แต่ว่า โอ๊ยตายแล้วสภาพมันไม่อ้อมเห็นแล้วโอ๊ย กุ้มใจเลยอะ หมอไม่อยู่ด้วยนะรู้สึก เดี๋ยวแม่อ้อมต้องลงไปคุยกับหมอก่อนว่ามันยังไง เดี๋ยวนะคะ ส่องในถาดก่อน มันยังเละอยู่จริงๆค่ะ FC ตามมันเป็นยังไงหรอหืม หืมหืม หืม กินอะไรไม่ได้ได้แต่ให้น้ำเกลือแล้วมันจะไหวไหมเนี่ยร่างกายเนี่ยฮะ หืม หืม เละเทะหมดเลยเนี่ย หืม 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 หนักใจ ถามว่าหนักใจเห็นแล้วค่อนข้างหนักใจค่ะ คือในห้องที่มันอยู่นะอันนี้คือห้องอยู่คนเดียวเลย อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับใคร อยู่เดียวๆเลยอะค่ะ โอ้ย แม่อ้อมมีไปคุยกับหมอนะคะ ตอนที่หลังจากที่เยี่ยมเจ้าดำดำดำลงมาแล้ว คือเราเห็นมันเราก็กังวลใจว่ามันเป็นยังไงก็เลยลงมาคุยกับหมอ ก็คือหมอบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เราบอกว่าหมอมันยังถ่ายเห็นเป็นน้ำน้ำอยู่เลยนะหมอบอกว่า คือตอนนี้ที่มันถ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าระบบลำไส้ของมันเนี่ยยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังมันมีปัญหาทำให้มันอ่ะ ยังกินไม่ได้ มันทำให้มันไม่อยากอาหาร เพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในขบวนการรักษาลำไส้ของมันอยู่นะคะ เพราะว่าลำไส้มัน เขาเรียกว่าลำไส้มัน เป็นอะไรล่ะ มันมีปัญหาก็เกี่ยวกับมีเชื้อมีอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็กระเพาะมันอาจจะแบบ ติดเชื้ออะไรพวกนี้ก็ซึ่งหมอบอกว่าไอ้ตัวที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเลือดแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันกำลังขับของเสียในร่างกายของมันออกมาให้หมดนะคะ หมอบอกว่าคาดว่าอีก5วันต้องให้มันอยู่อีก5วัน แล้วก็อีก5วันก็อีก5วัน แต่หมอบอกว่า เขาจะไม่ทำหมันให้มัน เพราะว่าร่างกายของมันอ่ะยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นอย่าทำไม่ให้ทำหมันมันอย่างมันเป็นตัวผู้ด้วยไม่เป็นไรค่ะ ไม่ทำก็ไม่เป็นไรขอให้มันแข็งแรงขึ้น ก็กว่าหมอจะปล่อยมันออกมาได้ก็คือ มันจะต้องไม่ถ่ายเป็นน้ำแล้ว แล้วก็ต้องกินข้าวได้แล้วอึเป็นก้อนปกติ ซึ่ง เขาบอกว่ามันไม่ได้ซึมนะ ที่พี่เห็นนะมันคือแค่แม่อ้อมก็ไปแอบดูตามมันนะมันแค่มันเอาหน้าชนข้างฝาเฉยแต่ หมอบอกว่ามันไม่ได้ซึมเขาให้อาหารเปียกนะคะเขาไม่ได้ให้อาหารเม็ดแต่มันก็ไม่กินอะไรเลย ก็ให้น้ำเกลือกับฉีดยาให้มันอยู่ แต่ว่าวันนี้ที่สภาพที่เห็นมันก็ยังเละๆเทะๆอยู่นะที่แม่อ้อมเห็นนะ เราก็เป็นห่วงมันอยู่ ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้หมอบอกไม่เป็นอะไรค่ะเขาปกติดีแค่ว่ามันอาจจะ เกี่ยวกับระบบของเขาภายใน ซึ่งต้องรอเวลานิดนึงหมอบอกนะคะ ซึ่งตอนนี้หวัดแมวหัดแมวมันลงเยอะมากหมอบอกแล้วว่ามันระบาดมากๆหัดแมวหวัดแมวนะคะ ก็ถ้าอยู่อีกก็วันหนึ่งก็ประมาณหมอบอกว่าประมาณแม่อ้อมก็ถามว่าวันนี้เท่าไหร่วันนี้ 8,000 กว่าณวันเนี้ย 8,000 กว่าแล้ว ถ้าอยู่อีก5วันวันหนึ่งก็ตกตั้งแต่ 1,300 ถึง 1,500 ทุกวันนะคะหมอบอกแล้วแต่บางวันอาจจะ 1,300 บางวันอาจจะ 1,500 ก็เอาให้หายก็บอกหมอว่าเอาให้หายก็แล้วกันนะคะ ก็เราอยากให้มันหายแล้วก็ไม่อยากให้มันมาเป็นหรือมาเราก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยนะ หลังจากที่หายเราก็ต้องฉีดวัคซีนการหัดให้มันด้วยหมอเขาจะฉีดให้ แล้วก็ แม่อ้อมก็จะเอามันมาไว้กับไอ้เจ้าดำเนี่ยค่ะเพราะเมื่อเช้าคุยกับยายยายบอกว่าไอ้ดำมันก็เศร้าๆอยู่ไอ้คุยกับพี่ขายข้าวอ่ะเขาบอกว่าไอ้ดำมันก็เนี่ยมันก็นอนอยู่ตรงเนี้ยมันเศร้าๆอยู่มันไม่ไปไหนเลยนะเพราะว่ามันรู้ว่าไอ้ตัวคู่แฝดมันอะ มาที่นี่มันก็เลยไม่ไปไหน แล้วก็เมื่อเย็นนี้แม่อ้อมก็ ไปแวะดูไอ้ดำไอ้ดำนั่นนะไอ้ดำเล็กไอ้ดำขี้อ้อนนะคะ วันเนี้ยมันไม่ได้ออกมา แต่ว่า นางเปิดนะมันออกมา มันเห็นแม่อ้อมมันร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมันนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเราก็บอกไม่ต้องกลิ้งเลยไปตามไอ้ดำเล็กมา ปรากฏว่ามันไม่ไปตาม <laughs> มันไม่ไปตามมันจะกินบอกถ้าไอ้ดำเล็กไม่มาไม่ให้กิน พอดีเห็นตาเขาเดินไปก็เลยถามว่าตา ไอ้ดำล่ะเขาบอกว่า กินข้าวอิ่มแล้วทายาตูดเรียบร้อยแล้ว คือตูดมันเป็นแผลหรือไงแม่อ้อมก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ถามแกนะแกบอกว่าแกเก็บมันไปข้างในค่ะแกห่วงมันมากแกกลัวว่ามันจะตายอีกแกก็เลยเก็บมันไว้ข้างใน แต่ว่าจริงๆแล้ว คือจริงๆแล้วแม่อ้อม อยากจะบอก FC ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกวางยานะคะ มันเป็นอุบัติเหตุ คือยายอ่ะแกบ่มมะม่วง แกไม่ได้สารภาพกับอ้อมนะแกสารภาพกับแกไปบอกคนอื่นแต่แม่อ้อมก็ยังไม่ได้ไปไม่อยากไปว่าแกมีวันนั้นก็แปลกใจว่าทำไมแกมายกมือไหว้เราบอกว่ายายขอโทษ คืออ้อมก็ไม่รู้เขาบอกว่ายายขอโทษยายไม่คิดว่าการที่ยายจะให้มันนอนแบบสบายๆแล้วจะทำให้มันเป็นแบบนี้แกพูดแค่นี้แม่อ้อมก็เลยแบบ แม่อ้อมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้ถามแกต่อนะคะก็อึ้งก็ยืนอึ้งอยู่แล้วก็ เลยไม่พูดอะไรก็ออกมาปรากฏว่าแกไปสารภาพกับป้าขายข้าวกับแม่ค้าขนมจีนว่า แกบ่มแก๊สมะม่วง และแม่ลูกเนี่ยมันนอนใกล้เข่งมะม่วง มันก็เลยเกิดอาการแกเสียใจมากแล้วโดยที่ลุงตาไม่รู้นะคะว่ายายทำผิด ซึ่งตารักแมวด้วย ตาไม่รู้ถ้าตารู้ไม่รู้ว่าแกจะมีเรื่องกันหรือเปล่า คือจริงๆแล้วคือไม่ได้ถูกวางยาค่ะ มันโดนลมแก๊สตาย ก็แกไม่ได้เจตนาค่ะแกรู้เท่าไม่ถึงการ แกไม่ได้เจตนาซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ทีนี้อ้อมบ้านถึงได้บอกว่าคนแถวนี้เขาไม่มีใครใจร้ายค่ะจริงๆแล้วทั้งหลายๆบ้านจากคนที่ไม่ชอบแมวขนาดเพื่อนแม่อ้อมไม่ชอบแมวที่ชอบตะโกนใส่หูแม่อ้อมอ่ะ เดี๋ยวนี้ปรากฏว่ามันซื้ออาหารให้แมวกิน ให้ปลาแมวกินนะคะก็แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็คือให้อาหารแมวหมด แล้วตอนนี้แมวที่เหลือตรงนี้แม่อ้อมบอกได้เลยซึ่งมันน้อยมาก มันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่า มัน นี่เดี๋ยวแม่อ้อมจะจับบ้านตานี่แหละค่ะทำหมันที่ยังแม่อ้อมบอกอ่ะเดี๋ยวรอให้แม่อ้อมเสร็จเรื่องเจ้าดำก่อน ก็แม่เก่งก็จะออกค่าทำหมันให้แล้วก็ยายเขาจะเอาจับมันใส่กรงแล้วก็ดูแลเรื่องแผลมันเพราะมันเป็นตัวเมียเพราะว่าแกจับนางเปิดเนี่ยทำไปแล้วตัวหนึ่งก็เหลืออีกแค่ตัวเดียวซึ่งมันนั้นแม่อ้อมเคืองนะแม่อ้อมเคืองคือแกมาบอกแม่อ้อมแม่อ้อมพอแม่อ้อมรู้แม่อ้อมเคืองแบบไม่อยากทำไม่อยากช่วยเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ได้ช่วยแกไงคะเราต้องช่วยแมวไม่ได้ช่วยแก ก็เลย เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงว่าจะจับมันไปนะคะก็คือตอนเนี้ยณตอนนี้นะคะที่แม่อ้อมดูอยู่เนี่ยมันก็มีอยู่แค่ นางแขไข่นางนภานะคะไอ้สีทองนะคะแล้วก็ไอ้ส้มใหญ่นะคะไอ้หน้าหมอมนั่นน่ะแล้วก็ไอ้ดำสองดำนี่ซึ่งดำสองดำเนี่ยมันอยู่ตรงบ้านยายไงซึ่งเอ้ยไม่ใช่มันอยู่ตรงบ้านพี่ขายข้าวแม่อ้อมก็เลยไม่รู้ ว่ามันยังไงกันแน่แกบอกว่าไอ้สองดำเนี่ยมันจะเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมามันเดินไปเดินมาทั้งหมดอ่ะ ตอนนี้แม่อ้อมจำได้หมดแล้วว่ามีดำทั้งหมดกี่ตัว จากแรกๆที่จำใครไม่ได้เลยนะ คืองงๆอะตอนนี้จำได้แล้วว่ามีกี่ตัว เพราะว่าบ้านยายเนี่ยก็คือมีนางดำตัวเมียตัวเดียวแล้ว ตอนนี้ณเวลานี้นางดำตัวเมียตัวเดียวกับตัวลูกของมัน แล้วก็นางเปิดที่ว่ามันมาขอข้าวแม่อ้อมกินคู่กับเจ้าดำเล็กเท่ากับบ้านยายตอนนี้เหลือแค่3ตัวเท่านั้น ส่วนเวิ้งแม่อ้อมเนี่ยก็จะเหลือประมาณ4ตัวนะคะ แล้วก็มาอยู่ไอตัวสีดำที่เป็นพี่น้องกันที่แม่อ้อมพาไปโรงพยาบาลอีก2ตัว คือเหลืออยู่แค่นี้แล้ว แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ คือไม่มีแล้ว ทีนี้ก็เลยบอกว่าตรงนี้ถ้าดูแลมันไปเนี่ย ถ้าตัวไหนป่วยจับได้เอาแม่อ้อมก็จับไป ถ้าจับไม่ได้คือให้ใช้วิธีกินยา ก็คือสมมุติว่า บ้านเนี้ยให้กินปลาทูนะ ก็จะได้บอกเขาว่าให้ทำยังไงกับมัน ก็คือใช้วิธีกินยาเอา ก็พยายามจะช่วยเหลือมันทุกตัวเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ว่าแม่อ้อมจะไม่ได้หาบ้านให้มัน เพราะว่าบ้านยายหรือบ้านพี่ขายข้าวก็ดี หรือตรงไหนก็ดี เขาไม่ได้รังเกียจรังงอนมันว่าไม่ให้มันอยู่ไม่ให้มันกิน เขาให้กินแล้วก็ให้อาศัยอยู่หลับนอนนะคะ คือไม่ต้องห่วงเรื่องเจ็บป่วยก็อย่างที่บอกว่าอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันป่วยอย่างเงี้ยมันก็ยังไปให้พี่ขายข้าวเขาช่วย บังเอิญว่าวันนั้นถ้าแม่อ้อมไม่ไปซื้อข้าวแม่อ้อมก็จะไม่รู้เรื่อง บังเอิญแม่อ้อมเดินไปซื้อข้าวเลยเห็นพอดี ก็เลยบอกว่าเอามันไปเลย ให้เอามันไปเลย <laughs> ที่ตัวเองก็ไม่มีนะ คือเอาไปก่อนอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง แกก็เลยรีบเอาใส่รถไป ก็แล้วแม่อ้อมก็คุยกับหมอนั่นแหละ ก็เป็นที่มาของที่แม่อ้อมมาขอให้ FC ช่วยนี่แหละค่ะนะคะแม่อ้อมขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ฟังแม่อ้อมพูดจนจบ แล้วก็ที่คอยช่วยเหลือบรรดาแมวแมวแถวๆนี้นะคะ ที่ว่าเราคอยดูมันอยู่ มัน อย่างน้อยมันก็ยังมี FC ทุกๆท่านที่มีความเมตตาคอยช่วยเหลือมัน แม่อ้อมก็เป็นแค่คนที่คอยดูแล้วก็คอยบอก FC เท่านั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือ ได้มาจาก FC ที่ช่วยเหลือเจ้าบรรดาเหมียวๆทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ช่วยเหลือเจ้าดำแล้วก็เจ้าเหมียวๆแถวๆนี้นะคะ แล้วก็คุณเอกสิทธิ์ที่เอาอาหารมาให้ตลอด แม่อ้อมก็จะให้พวกมันกินนั่นแหละค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ